เฮ้ย map Meme Sea เฮลโลนะครับ สวัสดีคนนะครับ ผม ZGTH นะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมชื่อว่า Meme Sea นะฮะ ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมวันพีซที่เหมือนว่าคนไทยจะเป็นคนสร้างนะฮะรู้สึกว่าเขาจะให้เราเลือกทีมนะฮะ ระหว่างเป็นทีมฟอปป้ากับทีมหมานะฮะ ชื่อว่าชีมใช่ปะเพราะว่าผมอยากเป็นฟอปป้าแล้วกัน กดแล้วคือเราเป็นฟอปป้าใช่ไหม เล่นเลยใช่ไหม อ๋อ นี่ไงฮะ ผมอยู่ทีมฟอปป้าแล้ว ก็เหมือนไงอะมันจะเหมือน Blox Fruits ปะ มีเมนูนะฮะ อันนี้คือเลเวลนะ ผมเวล1นะ ตอนนี้ค่าประสบการณ์ยังไม่มีนะฮะ แล้วก็เมนูมีอะไรให้กดบ้าง อ๋อ มี up stat ได้เหรอ อ๋อ มีทั้งระยะประชิด พลังชีวิต อาวุธ พลังพิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วก็โปรไฟล์ อ๋อ มีโปรไฟล์ด้วยเหรอ เวล2004นะ คือเวลเต็มนะ เอ้า อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ผมออกข้างนอกคือผมโดนอะไรฆ่าตายเลย เอาว่าเราช่างก่อนแล้วกันฮะ แล้วถ้าผมอยากจะฟาร์มเลเวลอะฟาร์มเลเวลไง อันนี้ปะ main quest นี่ปะฟอปป้า1นะฮะ รับภารกิจ ให้เราไปจัดการฟอปป้า5ตัว มาฟอปป้า นี่ไง1ตัวฮะ รู้สึกว่าเราจะตีแรงมากฮะเนี่ยดูดิ อันนี้คืออะไรอะ skill Z นะฮะ เป็นต่อยรัวๆใช่ปะ เอ้าอ๋อต้องกดค้างเหรอ เอาใหม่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  เหมือนมันต้องกดค้างนะฮะ เมื่อกี้ผมไปกดรอบเดียว มันเลยดิ้งแค่หนึ่งรอบมา นี่ไงดูดูดูโอ้เป็นไงล่ะ เอาเข้าไป อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวผมจะใช้ท่าต่อยรัวๆนะฮะ มา เข้าไปเลยไอ้น้อง โอ้โอ้โอ้ยโหเกือบตาย โหสมมติเวล up รัวมากครับ โอ้โห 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 ผมเวล10แล้วฮะตอนนี้ แล้วเรา up stat ได้ปะนี่ไงค่าพลังนะฮะ นี่เรามีอยู่30นะ ผมจะอัปเกรดระยะประชิดให้มันเยอะๆหน่อยแล้วกัน เอาสัก30ไปเลย จะได้ตีแรงๆมาละ ไหนขอลองต่อย ต่อยทีละ93นะฮะ ก็ถือว่าแรงอยู่ นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่เป็นไงฮะ มาอย่างโหดฮะตอนนี้ แล้วว่าแต่ตรงนี้คืออะไรอ่ะ มีเป็นกาชานะฮะ มีผลปีศาจฟอปป้าด้วยตรงนี้ แล้วเราจะใช้กาชาไงอะอยากได้ผลไม้ปีศาจ ต้องใช้เพชร 25 เพชรนะฮะ ในการที่จะได้ผลปีศาจนะฮะ แล้วว่าแต่ เราจะเอาเพชรมาหาจากไหนอ่ะ ขอดูในเมนูได้ไหม มีร้านค้านะฮะ เป็น game pass ก็คือ อ๋อ game pass เหรอ ก็โอ้อันนี้แค่15 Robux เองนะฮะนี่ รู้สึกว่า game pass จะถูกมากๆนะเกมนี้ แล้วว่าแต่มีแบบว่าเพชรให้ซื้อไหมแบบเพชรอ่ะผมจะเอาไปสุ่มอะนะ จะเอาไปสุ่ม อันนี้คืออะไรทุกคนฟอปป้ากาชานี่คืออะไร อ๋อ อันนี้คือซื้อ ผลปีศาจในราคา 25,000 เหรียญเหรอครับ แล้วมันต่างจากไออันนี้ยังไงอ่ะ มันก็ผลปีศาจเหมือนกันปะ เฮ้ยแต่คือเพื่อนเรามีผลปีศาจเยอะมากเลยอ่ะ ขอผลปีศาจได้ไหมแบบว่า พีทฟุตได้ไหมขอได้ไหม พีทฟุต <laughs> ขอผลปีศาจหน่อยขอผลปีศาจหน่อยเพื่อนมีผลปีศาจให้ไหม ขอหน่อยเอากากๆก็ได้ขอเอามาลองใช้ก่อนได้ไหม นี่ไงเฮ้ยผมได้ผลปีศาจมาแล้วเหมือนมันจะเป็นผลแบบว่าผลลมเหรอ เอาเป็นว่าเราจะลองกินดูฮะกินมา กินเลย เรียบร้อยฮะพอเรากินผลปีศาจแล้วเราได้อะไรมาเราได้พลังผลสปิน นี่เฮ้ยผมบินได้ด้วย โอเคครับเหมือนว่าเราจะมีพลังในการ บินนะฮะมัน spin power นะผลหมุนนะฮะ ตรงนี้ฮะเราบอกว่าเราลอง skill แรก spin punch อึ๊บ ถือว่าแรงอยู่นะแล้วก็ต่อไปคือ spin assault คืออะไรอ่ะปล่อยคลื่นพลัง อะไรคือการปล่อยคลื่นพลังวะเมื่อกี้เอาใหม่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  ผมขอ spin punch ก่อนต่อยแล้วก็ spin assault นี่เป็นการหมุนปล่อยคลื่นพลังไปเฮ้ยผมชอบว่ะเกมนี้มันดูแบบปั่นดีนะฮะอ่ะเพราะว่าตอนนี้เราเวลเท่าไหร่แล้วเราเวล16แล้วนะฮะ ขอลอง นี่ค่าพลังฮะเราอัพได้15ผมจะอัพผลปีศาจแล้วกันเพราะว่ามันแรงนะฮะอันนี้คืออะไรอันนี้คือ Golden Floppa นะฮะคือเวล50นะแล้วคือเรารับ quest ได้ปะเราต้องเวล50ก่อนเนาะ แสดงว่าผมต้อง ฟาร์มตรงนี้ใช่ไหมถึงเวล50แล้วค่อยมาตรงนี้ต่อนะฮะโอ้โหไม่มันเลย อันนี้คือฟอปป้าเวล100นะฮะเดี๋ยวขอดูฟอปป้าเวล100หน่อย อันนี้คืออะไรต้องเวลเท่าไหร่ อันนี้ต้องเวล100นะฮะ แสดงว่าผมต้องนั่งฟาร์มจริงๆใช่ไหมเนี่ยอ่ะเอาว่าเพื่อความรวดเร็วนะครับผมจะลองซื้อนี่ดูไหม ร้านค้านะมีอะไรบ้างมี double EXP นะฮะอันนี้คือถาวรใช่ปะทำไมมันถูกเลยอ่ะ ซื้อเลย15 Robux เองนะฮะคือถือว่าอุดหนุนคนไทยนะฮะ มาขอรับ quest ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยฮะเราเวล20แล้ว นี่ อ๋อผมต่อยมารวมกันได้ป่ะแล้วค่อยแบบทีเดียวอะฮะ เนี่ยรวมกันก่อน มาแล้วก็นี่ เรียบร้อยทีเดียวฮะ โอ้ยเอาจริงเวลก็ขึ้นไวเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าฟอปป้ามันก็ตีแรงนะคือเห็นเรื่องผมว่าคือผมใกล้ตายแล้วเนี่ยไอ้บ้ามาเฮ้ยเออว่ะผมเวล32แล้วผมทำไมผมไม่อัพ stat วะ อัพ stat ใช่ไหมอันนี้พลังพิเศษนะฮะอัพให้มันเต็มเลยแล้วกัน จะได้ ฟาร์มเวลง่ายๆหน่อย อ๋อนี่ไงอ๋อเหมือนว่ามันจะเป็น quest เรื่อยๆใช่ไหม โอ้โหแล้วคือเกาะมีกี่เกาะวะเนี่ยโอ้โหเกาะโคตรเยอะฮะ ถือว่าเกาะฟอปป้าเรานี่คือฟาร์มได้ถึงเวลเท่าไหร่เนี่ย เวล 2350โหโคตรเยอะเลย ว่าเดี๋ยวเราจะ ฟาร์มเวลเรื่อยๆก่อนแล้วกันฮะมานี่มาหนึ่งตัว ต่อยทีเดียวโอ้โห320เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไอ้หมัดที่มันต่อยไปคือมันต่อยไปแบบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห ไปโคตรไกลฮะ เฮ้ยก็สบายแล้วนะฮะเพราะว่ามันต่อยแล้วมันไกลอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดูนะฮะทุกคนผม3ตัวนะ นี่โอ้โหมันไปนู่นเลยอ่ะเนี่ยไปไกลมากฮะตรงนี้โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ นี่ เรียบร้อย แล้วรับเรื่อยๆรู้สึกว่าเวลเริ่มขึ้นยากแล้ว เฮ้ย ต่อยต่อยเรียบร้อย50แล้วทุกคน50แล้ว เออว่ะแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะผมเห็นมานานแล้วโอ้เจ็บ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 คืออะไรอ่ะตรงนี้นะฮะเหมือนจะเป็นแบบลาวาเหรอ แล้วตรงนี้มีอะไรอ่ะ อันนี้คือลาวาฟอปป้านะฮะทำอะไรได้ ก็เป็นแค่ลาวาฟอปป้าธรรมดาอันนี้ลาคูฟอปป้า อ๋อคลิกลาวาฟอปป้า 1,000 ครั้งนะฮะเราจะได้ เรียกว่าไงดีเราจะได้เงิน 50,000 แล้วก็อาวุธที่ชื่อว่าฟอปป้านะฮะแต่ว่าผมต้องคลิกมันเนี่ยฮะ 1,000 ครั้งไอ้บ้า เพราะว่าเดี๋ยวผมมาค่อยทำแล้วกันอันนี้เสียเวลาฮะ เรารวยอยู่แล้ว แล้วว่าแต่พวกแบบร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไม่มีอะไรให้เติมบ้างเหรอที่มันจะให้เราแบบว่าไปได้รวดเร็วขึ้นเนี่ยนะ แล้วอันนี้คืออะไรข้างบนนี้คืออะไรฮะ ข้างบนนี้คือกระด้ากระดี้กระด้ากระดาโก นักเก็ตแมนนะ ต้องการเรียนรู้ทักษะสัญชาตญาณในราคา2.5 ล้านไหมอ๋อเป็นแบบหมัดต่อสู้ใช่ไหมยังดีกว่าทุกคนผมยังไม่มีตังค์เลย แล้วว่าแต่แบบผมอยากจะไปเกาะอื่นน่ะทุกคนไหนผมก็บินได้แล้วผมขอบินไปเกาะอื่นก่อนได้ไหม เออ รู้สึกว่านะครับมันจะมีแบบค่าการบินนะถ้าเกิดว่ามันหลอดให้หมดก็คือผมจะบินไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าแต่เกาะตรงนู้นมีอะไรอ่ะทุกคนเหมือนเป็นปล่องอะไรสักอย่างเหรอ อ่ะลองไปดูลองไปดู ผมจะเป็นลานนะฮะเนี่ย มีเหมือนแบบเป็นคล้ายๆเป็นแบบไอ้นี่นะฮะอะไรวะ เป็นบอสเหรออันนี้บอสนะ ตัวนี้เวล 1,150 นะฮะก็คือ Pink Absorber นะฮะลองตีมันดู นี่ไงโอ้โหโอ้ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลัง เอ้ยหมุนเลย ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่เฮ้ยโจมตี ต่อยรัวๆโอ้โหแม่งทีเดียวกูตายเลย นี่ไงตอนนี้ครบแล้ว 26,000 นะฮะผมจะลองสุ่มผลอีกรอบหนึ่งดูนะฮะ ว่าเราจะเกลือแล้วเปล่ารอบนี้ถ้าเกิดว่าเกลือผมปิดคลิปนะเอาจริง มา สุ่มดู มาขอดีๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย Diamond Power นะฮะสีเขียวนะฮะ Diamond Power อ่ะเอาว่าผมจะกินดูแล้วกัน เรียบร้อยฮะกินแล้ว นี่ครับอ่ะอันนี้ FC นะฮะดีครับพี่ สวัสดีครับโอเคครับเอาเป็นว่าเราได้ผล Diamond Power แล้วอันนี้คืออะไร Diamond Body ฮะ คืออะไรอะมันแค่เปลี่ยน skin ผมอะ คืออะไรแล้วมันทำอะไรได้ให้ผมอึดขึ้นไหม มันช่วยอะไรอะ มันให้ผมแบบอึดขึ้นอย่างเดียวใช่ไหม อ่ะแค่นี้เอง แต่ว่าเวลากดปุ๊บอ่ะ อึดขึ้น ต่อยพวกมันได้โอ้โหอย่างนี้ผมฟาร์มเวลยากขึ้นนะโอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมขอดูหน่อยเขาจะให้ผลอะไรผมมานะฮะ ก็ขอบคุณนะครับถ้าไม่มี FC ผมน่าจะเรียกว่าดีถ้าจะทำคลิปนี้ไม่ได้แล้ว เฮ้ยเชีย ผลอะไรอะ ผลเทพบุตรทุกคน เฮ้ยทุกคนผมได้ผลเทพบุตรโอ้โหนั่นนะขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทุกคนเหมือนผมจะได้ผลอะไรว่าผลเทพบุตรเนี่ยฮะมาลองกินดู กินดูฮะได้อะไรมา อ๋อต้องเปลี่ยนร่างกลับก่อนปึ๊บ มาลองกินดูฮะผลเทพบุตร ปึ๊บ พลังฟอปป้า power นะฮะพลังของฟอปป้าเขาบอกว่าอะไรไม่เป็นไรครับโอเคเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปต่อแล้วกันมาฟอปป้า power นะฮะผมจะลองใช้ฟอปป้า power ดูมันจะทำอะไรได้เรามาดูกันฮะมาท่าแรกคือ burning ฟอปป้าเผาฟอปป้า อ๋อนะเป็นการเผาใช่ไหมแล้วก็อันนี้คือ thunder นะฮะ ปึ้ง โอ้ โห บ้าน่ะทำไมผลมันถึงทรงพลังอย่างนี้ อ่ะฟอปป้าชาย โอ้โห อะไรวะเนี่ยแล้วก็ฟอปป้าเมเดอร์นะครับผลฟอปป้า โอ้โห ทุกคน แล้วก็ฟอปป้านะพลังฟอปป้าบินเร็วมากโอ้โห เฮ้ยผมว่าผมน่าจะฟาร์มเวลได้แบบรวดเร็วขึ้นนะแล้วก็นี่ฟอปป้าพลังฟอปป้านะฮะ เอาว่ะมาละคินนี่ ดู นี่พลังผลฟอปป้าผมนี่ฟอปป้าชายนะนี่โอ้โห โคตรบ้า ไอ้บ้าบ้ามากฮะนี่ฟอปป้าเผาเลย thunder รู้สึกว่าน้องเขาจะให้อันนี้มานะนั่นคืออะไรวะเนี่ย quest score เนี่ยฮะ มันทำอะไรได้วะ อยากรู้อ่ะ มันทำอะไรได้ มันทำอะไรเขาบอกว่าให้เราใช้นะใช้ ขีดจำกัดภารกิจเป็นเวล2แล้วคืออะไรอ่ะ มันจะช่วยให้ quest เราแบบดีขึ้นใช่ไหม เพราะว่าเราลองรับ quest ดูอ๋อเราจะได้เพิ่มขึ้นหรอคือแบบ quest จะได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ อันนี้ก็จะได้เพิ่มขึ้นนะอ๋อโอเคโอเคนะขอบคุณมากไอ้น้อง รู้สึกว่าผมเวล75ผมน่าจะสามารถที่จะเอาแบบว่า อัพ stat อะไรเพิ่มขึ้นได้ใช่ปะนี่ไงอัพให้หมดเลย นี่อัพแล้วนะเรียบร้อย มาฟอปป้าเมเตอร์ เรียบร้อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเวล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 อย่างเยอะ โอ้โห โอ้โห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  เอ้ย สวยมากฮะ แต่เอาเป็นว่านะครับผมว่าวันนี้นะผมมองแค่นี้กับเกมนี้ก่อนนะต้องขอบคุณ FC แล้วก็ขอบคุณความช่วยเหลือของทุกคนมากไม่งั้นผมไม่สามารถ cast เกมนี้ได้เพราะว่า หนึ่งคือเกมแนวฟาร์มเนี่ยฮะทุกคนมันต้องใช้แบบเวลาในการเล่นเยอะมากๆนะฮะก็บอกว่าขอบคุณมากๆทุกคนนะฮะก็บอกว่าเจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วน้องเขาอยู่ไหนเนี่ย เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ ตัดคลิป